บางพื้นที่ก็ยังเป็นพื้นที่ที่อ้างสิทธิ์กัน อันนี้เราก็ถือว่าเราปฏิบัติหน้าที่ตาม เอ็ม โอ ยู ที่กำหนดนะครับ แต่ว่าเจ้าหน้าที่เราก็พยายามทำเต็มที่ให้สกัดกั้นความมั่นคงตัวนี้ให้แก้ปัญหาได้มากที่สุด
ด้วยจังหวัดสระแก้วประสบปัญหาความเดือดร้อนอย่างยิ่งในเรื่องน้ำท่วมซ้ำซากและปัญหาภัยแล้งซ้ำซากที่เกิดขึ้นเป็นประจำทุกปี โดยเฉพาะในช่วงฤดูฝน เนื่องจากไม่มีแหล่งรองรับน้ำที่เพียงพอและในช่วงฤดูแล้งจะเกิดปัญหาการขาดแคลนน้ำไม่มีน้ำเพียงพอในการทำเกษตรประกอบกับลักษณะพื้นที่บริเวณดังกล่าวมีอาณาเขตติดต่อกับประเทศกัมพูชา มีลักษณะพื้นที่ราบซึ่งง่ายต่อการลักลอบกระทำความผิดกฎหมายตามแนวชายแดนและการก่ออาชญากรรมต่างๆอันส่งผลกระทบโดยตรงต่อความมั่นคงภายในประเทศ
ก็โครงการพัฒนาเพื่อความมั่นคงเฉพาะพื้นที่อำเภอตาพระยาโคกสูงครับ เนื่องจากว่าบริบทพื้นที่ดังกล่าวเนี่ยเป็นพื้นที่ราบ นะครับ เนื่องจากว่าทางตอนเหนือเนี่ยเป็นอุทยานแห่งชาติตาพระยา หลังจากนั้นลงมาเนี่ยก็จะเป็นพื้นที่ที่เป็นที่ราบประชาชนใหญ่ก็จะประกอบอาชีพเกษตรกรรม เพราะนั้นแหล่งน้ำคือความสำคัญอันหนึ่งที่จะใช้ในการเพาะปลูกนะครับ แต่ว่าพื้นที่ส่วนใหญ่เนี่ยจะมีปัญหาในเรื่องของ เอกสารสิทธิ์นะครับ ทั้งสปก.ทั้งเขตป่าไม้ป่าสงวนแห่งชาติเนี่ยทำให้การพัฒนาต่างๆเนี่ยเป็นด้วยความยากลำบาก
ด้วยเหตุผลดังกล่าวกองกำลังบูรพาส่วนราชการและประชาชนในพื้นที่จังหวัดสระแก้วได้มีการบูรณาการในการหาแนวทางแก้ปัญหาร่วมกันนำมาสู่การจัดทำร่างโครงการพัฒนาเพื่อเสริมความมั่นคงเฉพาะพื้นที่อำเภอตาพระยาอำเภอโคกสูงขึ้นโดยมุ่งเน้นการพัฒนาหลักสามด้านดังนี้ หนึ่ง ด้านการพัฒนาแหล่งน้ำเพื่อแก้ปัญหาอุทกภัยและภัยแล้งในพื้นที่ สอง ด้านการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนในพื้นที่เพื่อแก้ปัญหาความยากจนและส่งเสริมการพัฒนาอาชีพความเป็นอยู่ของประชาชนในพื้นที่ สาม ด้านการส่งเสริมความมั่นคงในพื้นที่ชายแดนเพื่อแก้ปัญหาการลักลอบการกระทำผิดกฎหมายตามแนวชายแดนโดยการพัฒนาปรับปรุงคลองยุทธศาสตร์เดิมให้เป็นแหล่งกักเก็บน้ำธรรมชาติเพื่อบรรเทาปัญหาอุทกภัยและภัยแล้งในพื้นที่ พร้อมทั้งตอบสนองความมั่นคงทางทหารตามแนวชายแดนโดยใช้เป็นเครื่องกีดขวางทางธรรมชาติ
การดำเนินการในครั้งแรกอ่ะเราพิจารณาในเรื่องของ คลองที่มีอยู่เดิมแล้ว ซึ่ง คลองที่มีอยู่เดิมคือคลองยุทธศาสตร์ ซึ่งใช้ใน ในสมัยก่อนใช้ในสำหรับในเรื่องของงานด้านยุทธการในการป้องกันชายแดน แต่ปัจจุบันเนี่ย คลองดังกล่าวไม่ได้ใช้งานครับ ก็เลย คิดว่าควรจะใช้ให้เป็นประโยชน์ในปัจจุบันก็เลยมีนโยบายร่วมกันที่จะดำเนินการพัฒนาคลองดังกล่าว ก็เลยเสนอโครงการดังกล่าวเพื่อ พัฒนาเป็นแหล่งน้ำให้กับประชาชนในพื้นที่ดังกล่าวครับ
กิจกรรมหลักที่หนึ่ง ด้านการพัฒนาแหล่งน้ำ กิจกรรมพัฒนาปรับปรุงคลองยุทธศาสตร์เดิม ให้เป็นแหล่งกักเก็บน้ำธรรมชาติ โดยมีระยะทางประมาณ สี่สิบเก้า กิโลเมตร แบ่งออกเป็น สาม ห้วงดังนี้ ห้วงที่หนึ่ง ระยะทาง สิบ กิโลเมตร เป็นการขุดลอกแนวคลองเดิม ห้วงที่สอง ระยะทาง ยี่สิบ กิโลเมตร เป็นการขุดแนวคลองใหม่ ห้วงที่สาม ระยะทาง สิบเก้า กิโลเมตร เป็นการขุดลอกแนวคลองเดิม พร้อมกิจกรรมการก่อสร้างฝายข้ามคลองยุทธศาสตร์ กิจกรรมก่อสร้างแหล่งน้ำไร่นานอกเขตชลประทาน กิจกรรมก่อสร้างถนนริมคลองยุทธศาสตร์ กิจกรรมหลักที่สอง ด้านการพัฒนาคุณภาพชีวิต กิจกรรมการปล่อยพันธุ์ปลาและพันธุ์สัตว์น้ำในคลองยุทธศาสตร์ การปรับปรุงทัศนียภาพตามแนวคลอง กิจกรรมปรับปรุงบำรุงดินด้วยปุ๋ยพืชสด และส่งเสริมการใช้สารอินทรีย์ ลดการใช้สารเคมีทางการเกษตร กิจกรรมหลักที่สาม ด้านการส่งเสริมความมั่นคง กิจกรรมการสกัดกั้นและปราบปรามการกระทำผิดกฎหมายตามพื้นที่ชายแดน
ขึ้นชื่อว่ากองอำนวยการรักษาความภายในนะครับเป็นงานหน้าที่หลักก็คือการบูรณาการส่วนราชการในพื้นที่แล้วก็จังหวัดสระแก้วเนี่ยซึ่งมีหลายหน่วยงานหลายกระทรวงนะครับแล้วหน่วยความมั่นคงทหารเนี่ยก็ต้องไปเชื่อมต่อกันเพราะมันเป็นเรื่องของความมั่นคงที่มีแนวชายแดนแต่เราในฐานะหน่วยความมั่นคงเราก็ไปเชื่อมต่อบูรณาการร่วมกันทำให้เพื่อแก้ไขปัญหาในที่ชายแดนครับ
ประเทศไทยกำลังเผชิญกับปัญหาภัยคุกคามรูปแบบใหม่ ซึ่งจำเป็นต้องเตรียมความพร้อมของประชาชนและทุกภาคส่วนให้พร้อมเผชิญสถานการณ์ปัญหาและภัยที่อาจเกิดขึ้น เพื่อแก้ไขปัญหาได้อย่างเป็นรูปธรรม กอรมน เป็นที่พึ่งของประชาชนในทุกโอกาส